เราก็พยายามเจริญเมตตาและก็พยายามนั่งยกระดับจิตของเราละลายกรรมตัวเองออกไปเรื่อยๆ พยายามตั้งสติดูภายใน ดูลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปลึกเข้าไปเราหลับตา จะรู้เลยว่าทุกอย่าง ตัวเราก็มองไม่เห็นถ้าดูด้วยหยาบๆก่อน ตัวเราก็ไม่เห็นเมื่อเราหลับตาใหม่ๆมีแต่อะไรไม่รู้ชวนคิดอยู่ในใจ ให้สังเกต คนข้างเคียงข้างตัวก็มองไม่เห็นสักมนุษย์คนเดียว สถานที่ก็มองไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยที่พระเขาชอบหลับตาเพราะอะไร หลับตาเพื่อที่จะวางทุกอย่างความเป็นตัวตนที่หนักหนาที่เหนื่อยล้าเหลือเกินกับการดึงการแบกการรับมานานแสนนาน เพื่อเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติแห่งจิตดังเดิมนั่นเอง เราเลยนับหนึ่งมายังไงเราก็ต้องเวียนเทียนกลับไปสุดท้ายก็คือการเริ่มต้น นับหนึ่งของจิต จากความไม่มีอะไรเลย จากเริ่มต้นความไม่มีอะไรเลยที่จิตจุติเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก นับสองนับสามนับสี่ก็เริ่มมีปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆในตัวตน จนนับเป็นล้านเป็นอสงไขยชาติ ก็เลยมันก็เลยกองบันเนินเท่าภูเขาในตัวตนที่เราต้องแบกรับขับสู้อยู่แบบนี้ เราเลยต้องพยายามทำจิตทำจิต นิ่งไว้ดึงไว้โปร่งโล่งโปร่งโล่งไว้ทนฝืนทนฝืนโปร่งโล่ง ขันติบารมีเป็นอันดับหนึ่งหัวใจสำคัญของพระอริยเจ้าทั้งหลายความอดทนความพยายาม ภาคเพียรพยายาม การเสียสละ เพื่อส่วนรวม ลดความเห็นแก่ตัวในตัวตน ความมีเมตตาจิตเพื่อสงสารและก็จะได้ไม่พยาบาท ให้เกิดขึ้นกับจิตตัวเอง พอเรายิ่งสงสารบุคคลที่เบียดเบียนเรามากเท่าไหร่ ก็จะทำให้จิตเรายิ่งเป็นสุขมากขึ้นเท่านั้น มันเราโกรธคนอื่นเนี่ยโกรธคนมากๆเลยเนี่ยโกรธไปโกรธมาเนี่ยแต่จิตเราจะร้อนทุกข์ เราจะแปรปรวนจะร้อนระหุ จิตเราจะเศร้าหมอง ที่ป้าบอกว่าเราคิดอะไรเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะปรากฏอยู่ในกระจกเงาเราเอง เพราะนั้นธรรมก็จะสอนให้เรานี้วางตัวเองเหมือนกระจกไร้เงาไงลบออกลบออกมันลายหมดแล้วกระจกอันนี้ ลบออกไปด้วยความว่าง ทำจิตได้ว่างเท่าไหร่กรรมก็จะหลุดล่วงได้มากเท่านั้นนี่คือหลักการของพระอริยเจ้าที่เขาทำกัน ที่พระบอกว่าไม่นั้น คนที่มีกรรมมากๆหนักๆที่สำเร็จกันไปแล้ว แล้วก็เอากรรมออกทางไหน เพราะนั้นทางออกก็คือความว่างไง เมื่อเราทำจิตว่างมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งละลายความเป็นกรรมมากเท่านั้น เหมือนกรรมเหมือนน้ำหมึกดำๆแบบนี้มันดำข้นเหลือเกินดำมืดเลย เราเลยต้องทำจิตของเราให้ว่างก็คือความใสสะอาดไงและไปทำให้น้ำหมึกเนี่ยเจือจางเจือจางเจือจางจนใสเลย ด้วยปัจจุบันที่เราทำได้ เพราะนั้นเราต้องสร้างกระบวนการไง ฝืนไว้เราอย่าเอากรรมใหม่เราพยายามละลายกรรมเก่า กรรมใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นกรรมเก่าให้ละลายไป แล้วจางหายไปเรื่อยๆด้วยปัจจุบันการทำเช่นนี้ ทุกอย่างเมื่อมีเริ่มต้นก็มีที่สุดแน่นอน เราเลยต้องพยายามเดินจิตของเราเดินจิตไปเรื่อยๆหลับตาสนิทวางเลยเราพยายามทำอย่างพระ อย่างพระพุทธองค์ที่ท่านสอนให้เราเข้าสู่ภาวะ ของการใช้สติปัฏฐานสี่ยืนเดินนั่งนอนมัชฌิมาจิต ในบัวห้าดอกเช่นนี้ พยายามทำดอกบัวของตัวเองให้โปร่งใสสะอาดขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ เนี่ยเราต้องเรียนรู้วิชาของหลวงพ่อดอกบัวขาวอาสนะบัวของพุทธองค์ที่บุคลิกขึ้นมาเป็นหลวงพ่อดอกบัวขาวที่เรากำลังเรียนในหัวข้อของวินัยแห่งธรรม ข้อวัดปฏิบัติ ไม่ใช่ตำราที่เป็นหน้าเป็นเล่มเป็นบรรทัดอักษรสมมุติสัญญา ก่อเหตุ ทั้งหลายไม่ใช่อย่างนั้น วินัยแห่งการกระทำที่เรียนรู้ความเป็น จิต บัวขาวแต่ละดอกก็จะมีเป็นกลีบบัวแต่ละชั้นแต่ละดอกมีกลีบใหญ่กลีบกลางกลีบเล็ก มีเกสรมีฐานบัวมีเม็ดบัว ในดอกบัวแต่ละดอกก็จะมีจำนวนกลีบดอกหลายชั้นที่ห่อหุ้ม ฐานบัวอยู่ แต่บัวนี้บานขึ้นมามีลูกแก้วอยู่ภายในคือจิตเราเอง แต่เราต้องเรียนรู้ความเป็นบัว อย่าทำบัวตัวเองให้เป็นสีชมพูก็คือจิตที่ลุ่มหลง ความเป็นตัวตนไงเราเลยพยายามทำจิตเราให้บัวขาวขึ้นบัวขาวขึ้น ก็คือชำระการกระทำของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ด้วยจิตไงเรียนรู้ธรรมะด้วยจิต จิตล้วนๆเลย ถ้าอยากจะเข้าใจธรรมพุทธองค์มากๆเนี่ยต้องวางสัญญาวางความคิดวางทิฏฐิและอุปทานทั้งหมด มาเดินสู่ภาวะของความว่างสงบนิ่งให้มากที่สุดก่อนพื้นฐานเบื้องต้นคือพยายามฝึก ไม่รับรู้อะไรไม่คิดอะไร พยายามภาวนาแล้วก็ทำจิตให้นิ่งแล้วก็ว่างแล้วทำแบบนี้เรื่อยๆมันจะมีความเข้าใจขึ้นมาตามลำดับ ในกระบวนการของการปฏิบัติไม่ต้องกลัวว่าปฏิบัติแล้วจะเพี้ยนหรือ วิปลาสอะไรเลยถ้าเราเข้าใจในเหตุผลของธรรมอยู่ เพราะเหตุผลของธรรมจะสอนให้เรารู้ว่าเราปฏิบัติ เดินจิตเป็นมัชฌิมา คือเส้นทางเป็นกลาง อาศัยความว่างนี่แหละ เป็นตัวหล่อเลี้ยงจิตตลอดทางจนถึงที่สุด ที่สามารถละลายตัวตนของความหนักยึด ความมืดมน และก็ความสงสัยกังวล ความวุ่นวาย ในเวทนาสังขารในธาตุขันธ์ทั้งหลายจนสามารถคลี่คลายดับสลายลงได้ จนกลายเป็นจิตล้วนๆเพียวๆที่พยายามยกตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆยิ่งวางยิ่งว่างยิ่งลอยตัวยิ่งวางยิ่งว่างยิ่งลอยตัว จิตก็จะลอยขึ้นโดยมัชฌิมาอันนั้น อาศัยความว่างเป็นตัวหล่อเลี้ยงยกระดับให้ลอยขึ้นตามขั้นบันได มันก็จะเป็นไปตามครรลองของธรรมอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปบอกว่าขั้นนั้นขั้นนี้หน้านั้นหน้าที่บรรทัดนู้นบรรทัดนี้สมมุติทั้งนั้น ซึ่งสัญญา เป็นตัว ที่ทำเขาปฏิเสธไม่เอาไงสัญญาทั้งหลาย ในตัวตนที่เราจะต้องระวังระวังระวัง เราปฏิบัติเราต้องลดทิฏฐิเราจะต้องมีเมตตาขึ้นเราจะต้อง มีความละเอียดขึ้นในพฤติกรรมของความนึกคิดทุกชนิด ไม่ใช่ยิ่งปฏิบัติยิ่งหนาไปด้วยความหยาบหรืออารมณ์หรือทิฏฐิหรือความก้าวร้าว อะไรแบบนี้ ปัญญาอยู่ในจิต เมื่อสามารถทำจิตที่ว่างได้ที่บอกว่า เมื่อจิตว่างญาณก็เกิด ญาณกันอย่างรู้แห่งจิตมันเกิดจากตัวว่าง ซึ่งเราไม่ต้องไปขวนขวายรีบรู้ก่อนไง ทำไปรู้ไป จนรู้อย่างแจ่มแจ้งเมื่อจิตมันว่างขึ้นมาแล้ว ถ้าทำไปอ่านไปเรียนไปขวนขวายไปแบบโลกโลกมันก็จะไม่รู้จริง ตามธรรมที่ทำพระท่านสอน ให้เราเข้าสู่สภาวะอันเดิมแท้แห่งจิต ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นตัวรู้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ ถ้ายิ่งวางยิ่งว่างและรู้แน่นอน อย่าคิดว่าเราหลับตาแล้วเราจะไม่รู้อะไร หลับตาทั้งทีนั่งทั้งแต่ละครั้งทำให้เป็น แล้วก็จะได้เป็น โดยที่ไม่ต้องสมมุติว่าเป็น เนี่ยความแบบนี้เข้าท่า เราไม่ต้องไปอุปโลกไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองเป็น ที่แบบว่าปฏิบัติแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นได้นู่นได้นี่ได้นั่นมันผิดระบบ จริงนะปฏิบัติจริงๆยิ่งเราเฉยๆเป็นกลางอยู่ตลอดมันจะเป็นของมันอยู่แล้วในเรื่องของจิต ตลอดจนถึงความสำเร็จแห่งจิตมันก็เป็นอยู่แล้วของจิตโดยที่ไม่ต้องสมมุติว่าฉันได้ขั้นไหนญาณไหน อะไรขึ้นมาเลย ทุกอย่าง มันเกิดด้วยความบริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติด้วยความไม่มีความอยาก เพราะฉะนั้นธรรมะของพระองค์จะท่านจะสอนให้เราปฏิบัติอย่ามีความอยากได้อยากมีอยากเป็นในตัวตน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีฤทธิ์ไม่ต้องกลัวเราจะไม่มีปัญญา ไม่ต้องกลัวเราจะไม่มีญาณ ถ้าเราทำตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติอย่างปกติคือปฏิบัติว่างสงบนิ่งแล้วไปเรื่อยๆก่อน ทุกอย่างจะมาเป็นกระบวนการของมันเอง และบุคคลที่ปฏิบัติอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นก็จะไม่ได้เป็นเลย จะไม่ได้เป็นในตัวของมันเลย มันติดอยู่สมมุติที่โลกเขาวางไว้ ที่พระบอกว่าธรรมพุทธองค์เนี่ยเป็นธรรมที่สูงสุดไงถ้าปฏิบัติเข้าไปเรื่อยๆจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ยิ่งทำยิ่งละลายตัวเองจน ว่างแล้วสว่างจ้า ใจเอ๋ย ไม่มีตัวตนตรงไหนเลย ถ้าเราถามพระองค์ว่าท่านเป็นใครท่านยังไม่บอกเลยว่าท่านเป็นใครถ้าท่านยังเป็นท่านบอกท่านเป็นนู่นเป็นนี่ท่านจะบอกทำไมเมื่อท่านไม่เป็นอะไรแล้ว เนี่ยละลายนามละลายสมมุติละลายชื่อ ปฏิบัติละลายบ้านช่อง ละลายทรัพย์สมบัติ ละลายเวทนาละลายตัวตน ละลายภูมิกำเนิด เชื้อชาติ แม้แต่คำว่าศาสนาก็เป็นคำสมมุติที่เราเรียกกันว่านี่คือศาสนา คนสำเร็จพูดกับคนที่กำลังปฏิบัติอยู่พูดก็แตกต่าง คนไม่ปฏิบัติธรรมพูดก็จะยิ่งไกลเข้าไปอีกของความไม่รู้ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ปฏิบัติธรรมจะรู้เลยว่าพอยิ่งเข้าสู่จิตในธรรมชาติก็ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องการอะไรเลยไง ที่จะต้องมาแบกรับขับสู้ในเรื่องราวของจิต เมื่อเป็นจิตล้วนๆ ที่บอกว่าปฏิบัติเมื่ออดีตยังเคยเป็นทาสเป็นข้าทาสบริวารของอารมณ์ เป็นบ่าวรับใช้อารมณ์ พอปฏิบัติเรื่อยๆไปเรื่อยๆสร้างบุญบารมีมาไถ่เบี้ยไถ่ตัวเองได้ ไถ่ทาสความเป็นทาสตัวเองได้ประกาศอิสรภาพเหมือนเลิกทาสได้ก็สู่ประชาธิปไตย เสรีภาพพิราบขาวก็จะบินพ้นจากโคลนไงมีปีกมีหางก็หลีกลี้หนีพ้นไปได้ด้วย ดอกบัว ที่พ้นน้ำแล้ว เนี่ยเพราะเรียกปรมัตถ์วิทยาศาสตร์ปรัชญาธรรมจะไปกันได้หมดเลยเต๋าพุทธเซนก็คืออันเดียวกัน ไม่มีความแตกต่าง ที่แตกต่างก็คือมนุษย์เราคิดกันเอาเองไงเพราะนั้นใครที่จะเข้าถึงศาสนาจริงๆถ้าเข้าถึงจิตเมื่อไหร่จะรู้เลยว่าศาสนานี้เป็นรูปลักษณ์สมมุติทั้งนั้นวัดวาอารามหรือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสมมุติหมด พระสงฆ์เจ้าอะไรเป็นรูปลักษณ์สมมุติ พระเดชพระคุณพระราช พระมุนีอะไรที่จะตั้งกันไว้แล้วแต่มนุษย์จะตั้งเอาเองพระธรรม อะไรต่ออะไร ยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งเป็นการแต่งตั้งขึ้นโดยมนุษย์อัตตาตัวตน รูปลักษณ์ทั้งหลาย แต่ถ้าเราศึกษาเรื่องจิตจริงๆเราไม่ต้องเอาเลยเรื่องเล่าแบบนี้ มันจะเกิดอานุภาพแห่งจิตขึ้นมาเองไงที่บอกว่าปฏิบัติจนดินฟ้าอากาศยอมรับไม่ใช่มนุษย์ยอมรับ ถ้ามนุษย์ยอมรับแสดงว่าเรายังไม่ได้เรื่องเพราะเรามีกิเลสไงก็บอกว่าปฏิบัติแล้วเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชาวบ้านเยินยอกันว่านักบวชนักปฏิบัติธรรมเรา เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระ สุกวิปัสสโกเป็นพระอะไรต่อมีอะไรที่จะว่ากันไป เสกาเสกาหรือแล้วแต่จะเรียกอะไรก็ได้ ทำไปกันไปเรื่อยๆที่ มนุษย์เทือกเขาเรากอจะเรียกกัน นั่นไม่ใช่ธรรมนั่นไม่ใช่พระ มนุษย์มีกิเลสมีตาดำๆไม่สามารถจำแนกแยกความเป็นผู้มีธรรมผู้เป็นพระอันแท้จริงได้ อย่างผู้ที่เข้าถึงพระแล้วเข้าใจ พระเลยบอกว่าปฏิบัติ ธรรมให้ดินฟ้าอากาศยอมรับ นั่นคือจุดสุขถูกต้องแห่งธรรม ธรรมะยอมรับไง ว่าบุคคลนี้ได้ พาเชื้อไร้ฆ่าเชื้ออย่างบริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้ามนุษย์ยอมรับว่าบุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์มนุษย์เรียกกันว่านี่คือพระอรหันต์นะ มาดูสิมากราบไหว้สิมาทำบุญกัน อย่างนั้นก็เรียกไม่ใช่ เพราะมนุษย์ไม่สามารถจะเห็นความเป็นอรหันต์แห่งจิต ของบุคคลที่บริสุทธิ์ได้เพราะมนุษย์ยังมีขาวมีดำยังสับสนวุ่นวายในคดีกรรมกันทั้งหลายเพราะนั้นบุคคลที่ประกาศจิตว่าตัวเองเป็นอรหันต์ได้คือ ดินฟ้าอากาศเท่านั้น